เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายสิบปีก่อน ตอนนั้นผมกำลังเรียนอยู่ชั้นประถม 4 เด็กประถม 4 แถวบ้านผมสมัยนั้น ตัวค่อนข้างโตและแข็งแรง เพราะต้องออกแรงช่วยพ่อแม่ทำงาน เด็กผู้หญิงก็จะช่วยแม่ทำงานบ้านและเลี้ยงน้อง เด็กผู้ชายจะช่วยพ่อแม่ทำงานกลางทุ่งนา ต้อนวัวควายไปกินหญ้าทุกวัน บางครั้งก็ออกไปหาปลาในลำคลอง อีกอย่าง การละเล่นต่างๆ ของเด็กๆ ก็เป็นการออกกำลังกายล้วนๆ อย่างเล่นตีจับ เล่นซ่อนแอบ เล่นกระโดดเชือก ว่ายน้ำเล่นตามแม่น้ำลำคลอง ปีนต้นไม้ ยังรู้จักเอาตัวรอดได้ดีกว่าเด็กสมัยนี้ หมู่บ้านที่ผมอยู่เป็นหมู่บ้านชนบท อยู่ห่างจากตัวเมืองออกมาค่อนข้างมาก มีลำคลองไหลผ่านที่ท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาทำสวน ว่างจากทำนาก็จะเข้าป่าหาของป่ามาทำเป็นอาหาร หรือเอามาขายในตลาด มักจะพากันไปหาตามภูเขา ตามห้วยหนองคลองบึง บ้านก็ปลูกอยู่ห่างๆ กัน จึงมักจะมีพื้นที่ว่างให้เด็กๆ ได้วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน ท้ายหมู่บ้านเป็นวัดที่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นหนาแน่น เห็นร่มเงาร่มครึ้มอยู่รายรอบบริเวณวัด แถวกำแพงวัดจะมีต้นตาลสูงตระหง่านขึ้นเรียงรายไปรอบแนวกำแพง ตอนกลางคืน พอมองไปที่วัดจะเห็นเงาของต้นตาลสูงชะลูด ยิ่งเวลามีลมพัด ใบตาลที่ห้อยย้อยลงมาจะแกว่งไกว มองไปเหมือนพวกผีเปรตกำลังโบกมือทักทายผู้คน ผมซึ่งมีบ้านอยู่ไม่ไกลจากวัด จึงไม่ค่อยอยากจะมองไปทางวัดตอนกลางคืนบ่อยนัก โรงเรียนประถมของพวกผมตั้งอยู่ติดกับวัดนั่นแหละครับ มีเพียงกำแพงวัดกั้น สมัยนั้นโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ชั้น ป.1 ถึง ป.7 เด็กนักเรียนมีเป็นจำนวนมาก พอถึงเวลาพักที พวกเราก็มักจะมาวิ่งเล่นกันใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างกำแพงวัด เพราะเป็นที่ร่มรื่น ต้นไม้ต้นนี้ก็มีประวัติอันชวนขนหัวลุก ซึ่งผมยังจำได้ดี และเป็นเรื่องที่ไม่มีใครมาพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้น ป.1 ผมกับเพื่อนๆ หลายคน พอพักเที่ยงกินข้าวเสร็จ ก็พากันมาวิ่งเล่นใต้ต้นไม้ตามปกติ พวกเราเล่นตีจับกันอยู่ ขณะกำลังเล่นอยู่ดีๆ ก็มีเสียงซ่าซ่าดังมาจากต้นไม้ พวกเราทั้งหมดหยุดชะงักจากการเล่น ต่างแหงนหน้าดูว่าเป็นเสียงอะไร ทันใดนั่นเอง ต้นไม้ก็เอนลำต้นลงช้าๆ ทำท่าว่าจะล้มลงมา พวกผมที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็พากันแตกกระจายออกไป เราทุกคนเห็นคาตา ในที่สุดต้นไม้ก็ล้มฟาดลงกับพื้นเสียงดังสนั่น ผมกับเพื่อนเลยวิ่งไปบอกคุณครูในห้องพักครู มีต้นไม้ล้มอยู่ข้างกำแพงวัด ครูหลายคนรีบวิ่งออกมาดู แต่ปรากฏว่าต้นไม้ต้นนั้นมันไม่ได้ล้มไปไหน ลำต้นยังตั้งตรงอยู่ตามเดิม พวกผมทุกคนต่างงงเป็นไก่ตาแตก คุณครูคิดว่าพวกเราโกหก หลอกให้ครูวิ่งมาดู ถึงพวกผมจะยืนยันกันหลายคน พวกผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครเชื่อ ในที่สุดก็เลยไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ล้มอีก แต่พวกเราก็ไม่เข้าไปวิ่งเล่นกันที่นั่นอีกเลย ด้านหลังของวัดมีลำคลองเส้นหนึ่งไหลผ่าน และมีศาลาเล็กๆ ตั้งอยู่ริมลำคลอง ตอนเย็นหลังเลิกเรียนทุกวัน เด็กนักเรียนที่ตัวโตหน่อย ก็มักจะมาเล่นน้ำกันที่นี่ก่อนกลับบ้านเป็นประจำ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นป.5 แล้ว อีก2 ปีก็จะเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ เย็นวันหนึ่งหลังเลิกเรียน ผมชวนไอ้แดงเพื่อนร่วมชั้นเรียนไปเล่นน้ำที่คลองหลังวัด เราไปกันแค่สองคน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนั้นถึงไม่มีเด็กมาเล่นน้ำเลย เมื่อไปถึงศาลาท่าน้ำเราก็ถอดเสื้อผ้าลงไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน เล่นไปสักครู่ ผมมองขึ้นไปบนตลิ่งฝั่งตรงข้ามกับศาลาท่าน้ำซึ่งเป็นพงหญ้าขึ้นรกสูงท่วมหัว พื้นที่ต่อจากนั้นไปจะเป็นแนวป่ายาวไปจนถึงเชิงเขา ผมสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง รุ่นราวคราวเดียวกันกับผม เดินแหวกพงหญ้าออกมานั่งดูผมกับเพื่อนเล่นน้ำกันที่ริมตลิ่ง เด็กคนนั้นแต่งตัวแปลกๆ ไว้ผมจุก นุ่งโจงกระเบนสีเขียวเข้ม และไม่สวมเสื้อ เขามองมาที่เราสองคนเหมือนอยากจะเล่นน้ำด้วย ผมจึงร้องถามไป มาเล่นน้ำด้วยกันไหมล่ะ เด็กแปลกหน้าผงกหัว ไม่พูดไม่จา แต่ค่อยๆไต่ตลิ่งลงมา แล้วเราก็ว่ายน้ำเล่นกันว่ายกันเพลิน จนกระทั่งตะวันใกล้ตกดิน ผมกับไอ้แดงก็เลยบอกเด็กคนนั้นจะกลับบ้านกันแล้ว เด็กคนนั้นมีท่าทีเสียดายทำหน้าหงอยๆ ผมไม่ลืมถามชื่อแซ่ว่าชื่ออะไร มันบอกว่าชื่อจุก บ้านอยู่ทางโน้น มันชี้มือไปทางพงหญ้าที่แหวกออกมา ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร ขึ้นจากน้ำกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะบริเวณนั้นพอมืดค่ำลงมันดูน่ากลัว ก่อนกลับเจ้าจุกมันบอกว่าจะรอเล่นน้ำกับพวกเราอีก ผมพยักหน้าให้มันส่งๆไป หลังจากวันนั้นอีกหลายวัน ผมกับไอ้แดงก็ชวนกันไปเล่นน้ำที่เก่า ผมจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพระ เพราะหลวงตาได้เอาขนมที่ญาติโยมนำมาทำบุญในตอนเช้า มาแจกให้นักเรียนในโรงเรียนกิน ตอนที่ผมกับไอ้แดงไปถึงท่าน้ำเป็นเวลาค่อนข้างเย็น เพราะเรามัวแต่เล่นอย่างอื่นกันอยู่ เด็กที่เล่นน้ำก่อนหน้า พากันขึ้นจากน้ำหมดแล้ว เหลือแต่เด็กผมจุก ซึ่งยังแต่งตัวเหมือนเดิมมายืนรอพวกเราอยู่ พอเห็นเรามา มันก็พูดตัดพ้อบอกว่ามารออยู่ตรงนี้ตั้งหลายวัน ไม่เห็นมากันสักที ผมกับไอ้แดงก็นึกสงสาร เลยแบ่งขนมที่ได้จากหลวงตาให้จุกกินด้วย แต่มันไม่ยอมรับ บอกว่ากินไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร คิดว่ามันคงไม่ชอบขนมแบบนี้ จึงชวนกันลงเล่นน้ำตามปกติ ขณะนั้นเป็นเวลาโพล้เพล้ใกล้จะค่ำเต็มที พวกเราว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุก ก็ได้ยินเสียงคนบนตลิ่งฟากที่จุกลงมา ตะโกนเรียก บอกว่าขึ้นมาเดี๋ยวนี้ หนีมาเล่นน้ำอีกแล้วนะเจ้าจุก เดี๋ยวก็โดนพ่อตีเอาหรอก ผมเหลือบตาไปมอง เห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไป เพราะเธอนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคอกระเช้า เหมือนคนสมัยโบราณเขาแต่งกัน มายืนร้องเรียกจุกให้ขึ้นจากน้ำอยู่ที่ริมตลิ่ง ผมนึกว่าคงจะเป็นแม่จุกมาเรียก จึงหันไปมองมัน เห็นมันรีบว่ายน้ำเร็วจีไปที่ตลิ่ง เหมือนกลัวจะถูกทำโทษ แต่พอมันว่ายไปถึงตลิ่ง ผมก็ต้องมองมันตาค้าง เพราะร่างของมันลอยวูบขึ้นจากน้ำไปหาผู้หญิงคนนั้นบนตลิ่ง เมื่อขึ้นไปถึง เธอคนนั้นก็คว้าข้อมือมัน แล้วพากันลอยหายเข้าไปในพงหญ้าต่อหน้าต่อตาผมกับไอ้แดง ที่ลอยคออยู่ในน้ำ โดยที่เท้าของคนทั้งสองไม่ได้แตะพื้นเลย ทันทีนั่นเอง พงหญ้าก็หายวับไป กลายเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่แทนที่ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นพาเจ้าจุกลอยหายเข้าไปในบ้าน เห็นคนหลายคนทั้งผู้หญิงผู้ชาย เดินไปมากันขวักไขว่อยู่ในบริเวณบ้าน ทุกคนล้วนแล้วแต่แต่งตัวเหมือนคนโบราณ พวกเขาเหมือนจะรู้ว่าผมกับไอ้แดงกำลังจ้องมองดูอยู่ จึงพากันหันมามองเราสองคนเป็นตาเดียว แล้วยิ้มให้ ก่อนที่ภาพนั้นจะค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นพงหญ้าตามเดิม ผมหันไปมองหน้าไอ้แดง ไอ้แดงมันก็เหลือบตามามองผมเช่นกัน หน้าตามันบ่งบอกว่ากำลังตื่นตกใจสุดขีด ไอ้แดง เอ็งเห็นเหมือนข้าไหมวะ ผมถามมันเสียงสั่น มันก็ตอบมาเสียงสั่นไม่แพ้กัน เห็นสิวะ ถามได้ จากนั้นเราสองคนก็ไม่รอช้า จ้วงแขนแข่งกันว่ายน้ำขึ้นฝั่ง คว้าเสื้อผ้ากับกระเป๋านักเรียนได้ ก็เผ่นแน่บวิ่งหนีไม่คิดชีวิต ชนิดไม่เหลียวหลังมาดู พอวิ่งมาถึงหน้าวัด ก็ได้ยินเสียงร้องทัก เฮ้ย เอ็งสองคนวิ่งหนีอะไรมา เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ หลวงตานั่นเองที่ร้องทักมา พอเห็นหลวงตาเข้าเท่านั้น ผมก็เข่าอ่อนเป็นลมล้มพับกองตรงนั้นเลย อาจเพราะตกใจและเหนื่อยจากการวิ่งหนีผีก็เป็นได้ รู้ตัวอีกทีก็มานอนอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้ว มีพ่อแม่คอยดูแลอย่างเป็นห่วง หลังจากวันนั้น ผมก็เป็นไข้ตัวร้อนจี๋อยู่หลายวัน ไปหาหมอเอายามากินก็ไม่ค่อยทุเลา พ่อร้อนใจกลัวว่าผมจะเป็นอะไรไปมาก จึงไปนิมนต์หลวงตามาทำพิธีรดน้ำมนต์ให้อีกแรง พ่อเล่าเรื่องที่ผมเจอในวันนั้นให้หลวงตาฟัง หลวงตาฟังแล้วก็พยักหน้า ท่านบอกว่าผมกับไอ้แดงเป็นคนมีสัมผัสพิเศษ สามารถเห็นดวงวิญญาณได้ ผมคงไปเจออาถรรพ์วิญญาณผีตายโหงที่ท่าน้ำเข้าให้ แล้วท่านก็เล่าให้ฟัง สมัยก่อนเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าของหลวงตายังเป็นเด็ก ที่ริมคลองตรงนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งมาปลูกบ้าน เป็นบ้านไม้หลังใหญ่ บริวารในบ้านมีมากมาย เศรษฐีคนนี้เป็นคนขี้เหนียว แกเป็นเจ้าของที่นาแทบจะทั้งหมดในย่านนี้ จึงมั่งมีเงินทองและเก็บเอาไว้ในบ้าน จนวันหนึ่ง โจรมันรู้เข้าจึงมาปล้นบ้าน มันได้ฆ่าคนในบ้านทิ้งทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เด็ก ต่อมาที่ตรงนั้นก็กลายเป็นที่รกร้าง ไม่มีใครกล้ามาปลูกบ้านอยู่ ทายาทประกาศขายก็ไม่มีคนซื้อ จนมีแต่พงหญ้าขึ้นเต็มไปหมด เล่าลือกันว่า เจ้าของที่เขาหวง วิญญาณที่ผมเห็นคงจะเป็นวิญญาณของคนในบ้านนั้น ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด พรุ่งนี้หลวงตาจะทำบุญใหญ่ อุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาเหล่านั้น เขาจะได้ไปสู่สุคติสักที ผมนอนฟังพ่อกับหลวงตาคุยกันด้วยใจอันสั่นระทึก เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นผีได้ถนัดชัดเจน ใจหนึ่งก็นึกกลัว แต่อีกใจก็นึกสงสารจุกกับคนพวกนั้น และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมกับไอ้แดงก็ไม่เคยลงเล่นน้ำตรงนั้นอีกเลย อย่าว่าแต่ลงเล่นเลยครับ แค่เฉียดเข้าไปใกล้ ผมยังไม่กล้า ส่วนสัมผัสพิเศษที่หลวงตาว่า ผมได้ประสบพบเจอกับตัวเองอีกหลายครั้งเหมือนกัน ซึ่งแต่ละครั้งมันก็ได้ตอกย้ำให้ผมเชื่อว่า ดินแดนหลังความตายมีอยู่จริง